แล้วตัวใหญ่เหรอวะ ทำไมมันหนักจังอะ เฮ้ยใหญ่วะพี่ โอ้โหอีกแล้วครับท่าน
แต้มที่3มาแล้วทุกคน บึ้ม กัดด้วยจิบครับจิบจิบ บึ้ม
โดนแล้วน่ะ เรียบร้อยใหญ่ด้วย
หนุ่มแล้วนะต้อม
อืมใช่
หนุ่มแล้วไม่ยอมกลับ
นี่ไง
อยู่เลย สวัสดียามเช้านะทุกคนเช้านี้เรามาตกปลาช่อนที่อ่างเก็บน้ำนะครับส่วนเหยื่อที่ใช้ผมจะใช้เป็นเหยื่อ King Frog Original นะครับตัวนี้จะเป็นกบใบพัดของค่าย King Frog นะครับวันนี้มาคู่กับบัดดี้ อ่างนี้มันกลายเป็นกบใบพัดดีมากเลยนะครับรอบที่แล้วผมใช้เป็นสีส้มนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็ให้เพื่อนใช้เป็นสีส้มแทนนะ ไปที่เช้านี้เช้าๆเราไปลุยกันเลยว่ะ หมายสวยมากนะครับอ่างนี้ช่อนหน้าหนาวจะอยู่แบบข้างฝั่งนะทุกคนเราแบบ กัดดีมาก เดี๋ยวเราเข้าท้ายอ่างก่อนเลย ตีกักที่อ่ะเห็นอะไรไม่ขยับด้วยนะ
หึ
บบ บบ หนุ่มแล้วนะต้อม
หึอืมใช่
หนุ่มแล้วไม่ยอมกลับ
นี่ไง
อยู่เลย หนึ่งแต้มครับผม
มันวิ่งตาม
เล็กไปปะ
ได้อยู่นะ
เหรอโอเค หนึ่งแต้มนะครับกัดเป็นกบ original นะครับตัวนี้ผมใช้เป็นสีดำนะส่วนเพื่อนผมใช้เป็นสีส้มนะครับเป็นเหยื่อกบใบพัดของค่าย King Frog นะทุกคนโอเค ยามเช้ายามเช้า
มันตาม
นูนมาอย่างไก่
ตามไกลมากเลย
บึ้ม
หึ โดนแล้วน่ะ เรียบร้อยใหญ่ด้วย โดนปลาอย่าลืมถ่ายผมนะ <laughs> ยืนดูเลยตัวนี้
โอเค สายสวยครับผม อ้วนดีด้วยนะ บอกแล้วครับว่าช่วงนี้กัดเป็นกบใบพัดดีมากเลยนะ กบใบพัด original ของค่าย King Frog นะครับ อีกหนึ่งแต้มทุกคน
สองแต้มแล้ว
สองแต้มแล้ว ลงตีไม่เท่าไหร่เองนะเนี่ย วันนี้มีเวลาสัก2 ชั่วโมงนะครับ ตกปลาก่อนเปิดร้านนะผม มาให้ต้อมเหลี่ยมให้แล้ว
หืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้อม
เออมาแล้ว ไม่เอาอ่ะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ฮะ
ตีซ้ำสิตีซ้ำเลยตีซ้ำเลย ไม่เอา
ไม่เอา
รู้อีกนะ
อืม
ต้อม
โอ้โหอีกแล้วครับท่าน
แต้มที่3มาแล้วทุกคน รอให้เขาตีไปทางอื่นนะครับ
โหดเกิน
ตัวนี้ยาวเลยทุกคน กัดเป็นกบ original นะกัดดีมากกบใบพัดอ่ะ นี่รอตีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ3แต้มมาแล้ว ทุกคนเนี่ยผมจะดัดใบตรงเนี้ยหงายขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพื่อว่าให้เสียงเรียกดังๆหน่อยนะ ช่วงนี้ปลาช่อนกัดโหดนะครับ แต่ถ้าเราแวงเราจะปรับใบเนี่ยดัดลงมานะครับให้แบบพิ้วๆน้ำนะครับผม
เอาดิ
หลอกให้เขาตีทางอื่นนะครับ มันเป็นแผนมันเป็นแผน
อุ้ย อยู่ เอ้าลูดเฉยเลย
เบรกก็
เออ ไม่อยากเล่นกับมันไง แล้วตัวใหญ่เหรอวะ ทำไมมันหนักจังอะ เฮ้ยใหญ่เหรอพี่
ยกหรือสวิงตัก
ตักยกก็ได้
ฮะ
ยกได้ ครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ใช้ดีใช้ดี กดฟีดผลก่อน
ไอ
ขายกันขายลูกปลาไปเลย โอ้เรือเต็มเรือเลย
<laughs> ตัวมันใหญ่
โดนใจ เราเล่นตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ
กบ original นะครับ อันนี้สีส้มนะโอ้โหตัวใหญ่ดีอะคน ดูสิ โอเคแต้มที่4เรามาแล้วนะครับ ตกปลาก่อนเปิดร้านกันครับ สายๆก็จะไปเปิดร้านกันแล้ว ขี่ไหม
ได้
บึ้ม กัดด้วยจิบครับจิบจิบ
เนี่ยปลาจีบมันตัวใหญ่
ช่อนจิบช่อนจิบ
นี่แหละปะ
โดนเลยครับผมช่อนจิบกัดแบบจุกเลยนะ เดี๋ยวขอตักหน่อยได้ไหม โอเค โอ้โหอุ้ยตบขึ้นก่อน อ้วนตบเลย
ช่อนจิบมันจะตัวใหญ่
เห็นจิบต่อหน้าเลยนะทุกคน ใช้กบ
เฮ้ยอ้วนตุ๊บเลย
original นะครับของค่าย King Frog นะตีจิบเลยทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาตีจิบกัน โอเคจิบฟันหัวใส่เลยอะ แต้มที่5เรามาแล้วนะครับนี่ จิบแบบมิบเลยอะเนียนมาก จะหนีไปไหนได้แต่การตีจิบนะฮะ
เนี่ยถ้าพี่แล้วพี่ถนัดจิบด้วยนะโอ้โหแม่งหมดอ่างอ่ะผมว่า <laughs> จริง ขนาดแบบตีแป๊บเดียวอันนั้นอ่ะ เมื่อวานอ่ะ
ผ่านหัวเลยอะไม่กัดเด็กอีก
แล้วผมว่ามันมีแต่ไซส์ใหญ่ด้วยนะที่มัน
ไม่ยอมเพราะเล็กมันอยู่กลางไออยู่ข้างๆใช่ไหม
ปลาเล็กมันอยู่มุมไง
ผลงานกบ King Frog Original นะทุกคนของค่าย King Frog นะครับ ตกปลาก่อนเปิดร้านนี้ได้5ตัวครับ ไปกลับไปปล่อยร้านก่อนนะ
อ้าวไม่ถ่ายรูปเหรอ
ผมไม่มีโทรศัพท์อะลืม
นี่ผมถ่ายให้
ไม่เป็นไร อ๋อจะถ่ายรูปผมเหรอ
ใช่